อัญญา บอนสีสวัสดีครับบรรยากาศยามเช้าที่ สวนของอัญญา บอนสีนะครับช่วงนี้เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้ว อากาศเริ่มเย็นตอนเช้าถือว่าเข้าหน้าหนาวนะครับ สำหรับตัวนี้เป็นบ่อพักน้ำนะครับที่ใช้ในการรดน้ำบอนสีนอกตู้ของเรา เช้าๆก็จะเริ่มงานกันตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้านะ คัดบอนสีออกมาปลูก เปลี่ยนเป็นกระถางอัพไซส์เป็นกระถางแปดนิ้ว เพื่อทำการตั้งแม่นะ นี่เป็นหลวงปู่แหวนครับยังกัดหน้าไม่สวยนะครับจะขาวได้กว่านี้ หลวงปู่แหวน นี่ก็ หลวงปู่แหวนเช่นกันนะครับเหลือ ใบเดียว ตอนเช้าก็จะมาคัดไม้ออกไปเปลี่ยนกระถางนะครับจากกระถางสี่เป็นกระถางหกจากกระถางหกเป็นกระถางแปด สายๆนะครับ บ่ายๆถึงเที่ยงก็จะเป็นการนำกระถางแปดออกไปตั้งไว้นอกตู้ เช่นเคยนะครับพ่อค้าก็จะมานำเสนอไม้กระถางหกนิ้ว เป็นประจำทุกวัน สำหรับวันนี้ก็เช่นเคยครับหนึ่งตู้หกสิบกระถางเหมือนเดิม ก่อนการนำเสนอขออนุญาตชี้แจงเราจัดส่งแบบแพ็คทั้งกระถางห่อด้วยกระดาษลังแพ็คลงกล่องกระดาษ จัดส่งพัสดุ อี เอ็ม เอส โดยไปรษณีย์ไทย ค่าจัดส่งแบบเหมาๆกรณีโอนหรือเก็บเงินปลายทางเราคิดที่ห้าสิบบาทเท่ากันจะเหมากี่กระถางก็ได้ระยะเวลาในการจัดส่งภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกภาคอีสานใช้เวลา หนึ่งถึงสอง วันภาคใต้ใช้เวลา สองถึงสี่ วันหากเนิ่นนานกว่าที่พ่อค้าแจ้งสามารถติดต่อกลับมาที่อัญญา บอนสีเพื่อให้ทางอัญญา บอนสีทำการติดต่อทวงถามเช็คหมายเลขพัสดุให้หรือสามารถเช็คจากหมายเลขพัสดุที่ทางอัญญา บอนสีส่งให้ได้ขออนุญาตชี้แจงเพิ่มเติมมุมด้านบนขวามือเป็นหมายเลข อี พี แต่ละ อี พี จะมีลักษณะหน้าไม้จำนวนต้นจำนวนหน่อและและราคาไม่เท่ากันดังนั้นท่านต้องจดจำหมายเลข อี พี และวันที่เพื่อให้ได้บอนสีที่ตรงกับที่ยกในคลิปส่วนด้านล่างซ้ายมือเป็นหมายเลขติดต่อเป็นทั้งเบอร์โทรและไลน์สามารถติดต่อได้ทั้งสองช่องทาง เรามาเริ่มกันที่กระถางที่หนึ่งครับลามมาศูนย์ หนึ่งต้นกับหนึ่งหน่อครับผ่าชิ้นใหญ่นิดนึงก็จะแตกหน่อขึ้นมาเร็ว เนื่องจากว่ามี หลายตาหน่อที่ติดไปด้วย รามสูรกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา กัดสีมาเยอะๆวันนี้แล้วให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับรามสูรให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ ตะเคียนทองฟอร์มสวยๆสองต้นในกระถางนะครับ สีเขียวนี้ก็จะเอาออกไปประมาณส้มๆนิดนึง ตะเคียนทองสองต้นในกระถางกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับตะเคียนทองให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ หลวงปู่แหวนฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางกลับสวยๆกัดหน้ามาสวยแล้วกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับหลวงปู่แหวนให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ กระถางที่หนึ่ง หลวงปู่แหวนกระถางที่สองครับ ฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางเช่นกันหลวงปู่แหวนกระถางที่สองกัดหน้ามาสวยๆแล้ว ฟอร์มสวยแล้วกระถางนี้พ่อค้าไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับหลวงปู่แหวนกระถางที่สอง หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับคุ้งวิมานฟอร์มหนึ่งต้นในกระถาง ฟอร์มสวยๆกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับคุ้งวิมานให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ นางวิชุดาฟอร์มสี่ต้นสี่หน่อในกระถางนะครับ กระถางนี้พ่อค้าตัดต้นโตเขาออกหนึ่งต้นนะครับให้เขาแตกหน่อขึ้นมาใหม่ เป็นทั้งหมดสี่หน่อในกระถางนางวิชุดากระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับนางวิชุดาให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ แตกหน่อมาแล้วสวยๆนะครับสี่หน่อ ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ พันดาวกัดสีสวยๆครับฟอร์มสองต้นในกระถาง เม็ดสวยๆใบยาวๆ พันดาวกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับพันดาวให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับกระถางที่หนึ่ง พันดาวกระถางที่สองครับ ฟอร์มสวยๆเม็ดสวยๆ พันดาวกระถางที่สองพ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับพันดาวกระถางที่สองให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ คุ้มทรัพย์วันนี้มีมาแบ่งสองกระถางฟอร์มสวยๆสองต้นกับหนึ่งหน่อนะครับ ถ้าจะว่าหน่อก็ยัง เกิดห่างต้นแม่นิดนึง อาจจะปลูกสามชิ้นผ่าก็ได้นะครับ คุ้มทรัพย์กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับคุ้มทรัพย์กระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ คุ้มทรัพย์กระถางที่สองครับฟอร์มสวยๆสองต้นในกระถาง เมื่อกี้สามต้นในกระถางตอนนี้สองต้นในกระถางให้ไปราคาเดียวกัน ครับราคาหนึ่งร้อยบาทครับคุ้มทรัพย์หนึ่งร้อยบาทครับ พญาดำรงราชานุภาพ ได้แสงนะครับสีแดงก็จะแดงสดสีเขียวก็จะเขียวสดขึ้นมาแบบนี้สำหรับช่วงที่ ฟ้าเปิดนะครับมีแสงแดดทั้งวัน พญาดำรงราชานุภาพกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับพญาดำรงให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับกระถางที่หนึ่งพญาดำรงราชานุภาพกระถางที่สองฟอร์มสวยๆกัดสีมาสวยๆนะครับสำหรับแดดช่วงนี้ บอนสีถ้าได้แดดดีสีเขาก็จะสด ยิ่งเป็นบอนป้ายนะครับสีเขาจะตัดกันชัดเจนยิ่งขึ้นแต่ถ้าเป็นหน้าฝนนะครับก็จะสีทึนๆประมาณนี้แต่ถ้าเริ่มได้แดดเยอะเขาจะสีตัดกันประมาณนี้ พญาดำรงราชานุภาพกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับพญาณรงค์ราชานุภาพกระถางที่สองให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ ดารานพรัตน์วันนี้มีมาแบ่งสองกระถางครับดารานพรัตน์ กระถางที่หนึ่งกระถางนี้มีหนึ่งต้นในกระถางหน้ากัดสวยๆนะครับ ดารานพรัตน์กระถางที่หนึ่งพ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทครับดารานพรัตน์ ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทครับกระถางที่หนึ่ง ดารานพรัตน์กระถางที่สองครับกัดสีสวยๆนะครับ สีสวยๆกระถางที่สองกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทเช่นกันครับดารานพรัตน์ กระถางที่สองให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทครับ ม่วงมงคลสีสวยๆครับ ม่วงมงคลกระถางนี้มีสองต้นในกระถางฟอร์มสวยๆแบบนี้ ม่วงมงคลกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับม่วงมงคลให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ ชมพูทวีป ป้ายสวยๆเริ่มกัดสีมาแล้ว ชมพูทวีปกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา เจ็ดสิบบาทครับชมพูทวีปให้ไปที่ราคาเจ็ดสิบบาทครับ นายทองเหม็นฟอร์มสวยๆกัดสีสวยๆมาแล้วนายทองเหม็นกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับนายทองเหม็น กระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ นายทองเหม็นกระถางที่สองครับกัดแดงเข้มๆมาเลยนะครับปลายใบ นายทองเหม็นกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเช่นกันครับกระถางที่สองหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ เศรษฐีริมนาคฟอร์มสวยๆกัดสีสวยๆปลายใบ เดี๋ยวเขาจะกัดเป็นสีชมพูนะครับ เศรษฐีริมนาคกระถางที่หนึ่งกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับเศรษฐีริมนาคกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ เศรษฐีริมนาคกระถางที่สอง ความสวยๆกระถางนี้ พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับเศรษฐีริมนาคกระถางที่สองให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ สีกาญจนาภิเษกครับฟอร์มหนึ่งต้นกับสองหน่อ จะถือเป็นสามหน่อเลยนะครับ หนึ่งต้นกับสามหน่อ สีกาญจนาภิเษกกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ สีกาญจนาภิเษกกระถางที่สองครับฟอร์มสองต้นในกระถาง สีกาญจนาภิเษกฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา เก้าสิบบาทครับกระถางที่สองให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับต้นโตๆ ราหูอมจันทร์ฟอร์มสามต้นในกระถาง ราหูอมจันทร์ฟอร์มสามต้นในกระถางกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา เก้าสิบ บาทครับราหูอมจันทร์ให้ไปที่ราคา เก้าสิบ บาทครับเริ่มกัดสีมาแล้วนะครับ โวเคโนป้ายน้อยนะครับ กระถางนี้พ่อค้า มีทั้งหมดสาม สองต้นในกระถางกระถางนี้พ่อค้าพ่อค้าให้ไปที่ราคา เจ็ดสิบ บาทครับโวเคโนป้ายน้อยให้ไปที่ราคา เจ็ดสิบ บาทครับ โวเคโนป้ายน้อยกระถางที่สองครับ กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หกสิบ บาทครับกระถางที่สองให้ไปที่ราคา หกสิบ บาทครับ จอมทัพ ฟอร์มสองต้นในกระถางจอมทัพแทงใบใหม่หลอดใหม่ก็เป็นสีแดงแบบนี้เลย จอมทัพกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา แปดสิบ บาทครับจอมทัพกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคา แปดสิบ บาทครับ จอมทัพกระถางที่สองครับ สีแดงสดๆแบบนี้กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา แปดสิบ บาทเช่นกันครับสองต้นในกระถางพ่อค้าให้ไปที่ราคา แปดสิบ บาทครับกระถางที่สอง นางกิรินีเทวี ฟอร์มสองต้นในกระถางกับอีกหนึ่งหน่อครับหน่อเพิ่งทะลุมาแล้วนะครับ หน่อได้สองใบสามใบครับ นางกิรินีเทวีกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา เก้าสิบ บาทครับนางกิรินีตับสงกรานต์ ให้ไปที่ราคา เก้าสิบ บาทครับ เทพอักษราฟอร์มสองต้นในกระถางนะครับต้นโตสีเขียวก็จะโตเร็วหน่อยต้น ด่างก็จะโตช้าหน่อย เทพอักษรากระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา ให้เห็นความด่างนิดนึงครับ เทพอักษรากระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา แปดสิบ บาทครับเทพอักษรากระถางนี้ให้ไปที่ราคา แปดสิบ บาทครับ ทับทิมทองครับ ทับทิมทองก็จะคล้ายๆกับยอดมงกุฎแต่ว่าความด่างความป้ายของเขาจะเสถียรกว่าก็คือ ถ้าป้ายมาตั้งแต่เล็กๆเลยนะ แต่ถ้าเป็นยอดมงกุฎก็จะป้ายบ้างไม่ป้ายบ้างสำหรับการผ่า ทับทิมทองกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา เจ็ดสิบ บาทครับทับทิมทองให้ไปที่ราคา เจ็ดสิบ บาทครับ มากันตะกะฟอร์มกอ กอสวยๆกอใหญ่ๆ สองต้นกับสามหน่อ มากันตะกะกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา แปดสิบ บาทครับมากันตะกะกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคา แปดสิบ บาทครับ มากันตะกะกระถางที่สอง ถ้าตีเป็นห้าต้นนะครับถ้าสูง มากกว่าสี่ใบพ่อค้าตีเป็นหนึ่งต้น ห้าต้นกับสองหน่อความสวยๆ โตเร็วๆแบบนี้มากันตะกะกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา เก้าสิบ บาทครับกระถางที่สอง ให้ไปที่ราคา เก้าสิบ บาทครับสตะมงกฎกระถางนี้ เกิดจากการตัดจอมออกนะครับตัดจอมออกให้เขาแตกหน่อขึ้นมาใหม่เขาก็จะแตกหน่อเยอะๆแบบนี้ใครอยากได้ฟอร์มกร มีต้นเดียวเลี้ยงไปแล้วต้นโตต้นสูงแต่ว่ามีหน่อเดียวนะครับแนะนำให้ตัดจอมออก แล้วเขาก็จะแตกใหม่ขึ้นมาแบบนี้แต่การตัดจอมนะครับต้องตัดให้ เขาไม่สามารถแตกหน่อได้ตรงจอมนะครับเขาถึงจะสามารถ หน่อที่ของเขาขึ้นมานะครับเขาถึงจะโต ถ้าหากหรือตัดแล้วนะครับต้นจอมขึ้นมาใหม่ได้ แบบนั้นหน่อของเขาก็จะไม่โตสตาบงกฎกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาเจ็ดสิบบาทครับ ประมาณเจ็ดหน่อนะครับ ให้ไปที่ราคาเจ็ดสิบบาทครับสตะบงกฎ ไก่เศรษฐีวันนี้มีมาแบ่งสองกระถางเช่นเคยนะครับไก่เศรษฐีกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา เก้าสิบบาทครับไก่เศรษฐีกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง ไก่เศรษฐีกระถางที่สองครับฟอร์มสองต้นในกระถางเช่นกันกระถางนี้กระถางที่สองพ่อค้าให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับไก่เศรษฐีกระถางที่สองให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ เจ้ากรุงอังวะฟอร์มสองต้นในกระถาง กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับเจ้ากรุงอังวะให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ ทุ่งสีทองฟอร์มสวยๆกาบสวยๆแบบนี้ ทุ่งสีทองกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับทุ่งสีทองให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ เกษตรศาสตร์กัดสีสวยๆมาแล้วฟอร์มสองต้นในกระถาง เกษตรศาสตร์กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับเกษตรศาสตร์ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ ลูกไม้ลายพัดเทลนะครับ ฟอร์มสวยๆ ป้ายสวยๆกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับเป็นลูกไม้นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ สุโขทัยวันนี้มีมาแบ่งสามกระถางนะครับสุโขทัยกระถางที่หนึ่งกระถางนี้ฟอร์มเล็ก กระถางนี้พ่อค้าไปที่ราคาแปดสิบบาทครับสุโขทัยกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ สุโขทัยกระถางที่สองครับกระถางนี้เป็นฟอร์มกอแล้ว กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับสุโขทัยกระถางที่สอง ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ สุโขทัยกระถางที่สามครับให้ดูหน้าไม้ ให้ดู ฟอร์มของเขา สามต้นในกระถางสุโขทัยกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบบาทครับสุโขทัยกระถางที่สามให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับ รอบปีฟอร์มสวยๆกัดสีสวยๆวันนี้ มีมาแบ่งสองกระถางนะครับกระถางนี้มีสองต้นครับหนึ่งหน่อ รอบปีฟอร์มสองต้นหนึ่งหน่อกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับรอบปีกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ รอบปีกระถางที่สองครับฟอร์ม หนึ่งต้นใหญ่นะครับกับ กับสองหน่อด้านล่างนะครับจริงๆก็ปลูกสองต้นนะครับแต่ว่าเขาโตไม่พร้อมกันโตไม่เท่ากัน รอบปีกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ หนึ่งต้นใหญ่กับสองต้นเล็กนะครับให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับรอบปีกระถางที่สอง แก้วมังกรบอนด่างลายสวยๆแก้วมังกรเดี๋ยวหน้าเขาจะออกสีแดงนะครับ สีแดงอมชมพูแต่ไม่แดงจัดนะครับเป็นออกประมาณสีต้นสีประมาณส้มๆแก้วมังกรกระถางที่หนึ่งกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับแก้วมังกรกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ แก้วมังกรกระถางที่สองครับหลอดใหม่ของเขาออกโทนกัดสีมาสวยแล้ว ส่วนใบที่อยู่ด้านบนเขียวๆเป็นช่วงที่แสงไม่เยอะนะครับเป็นช่วงที่พายุเข้า อากาศปิด แก้วมังกรกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาเจ็ดสิบบาทครับแก้วมังกรกระถางที่สองให้ไปที่ราคาเจ็ดสิบบาทครับ นารีบุรพาฟอร์มสองต้นในกระถาง นารีบุรพากระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับนารีบุรพาให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ หนุมานประสานกายกับป้ายสวยๆนะครับ สองต้นในกระถางหนุมานประสานกายกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับ หนุมานประสานกายกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับ หนุมานประสานกายกระถางที่สองครับ ความโตๆหลอดใหม่มาก็ ป้ายสวยๆหนุมานประสานกายกระถางที่สองกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับหนุมานประสานกายกระถางที่สองให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับ ดวงอัมพรไม้ ไม้กัดสีนะครับกัดสีสวยๆเม็ดสวยๆฟอร์ม ฟอร์มก็สวยด้วยนะครับ ดวงอัมพรกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับดวงอัมพรให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ ปาดเมืองขอนฟอร์มสวยๆสองต้นในกระถาง ปาดเมืองขอนกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับปาดเมืองขอนกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับปาดเมืองขอนกระถางที่หนึ่ง ปาดเมืองขอนกระถางที่สองครับฟอร์มกอกอแน่นๆดกๆแบบนี้เลยนะครับ เกิดจากการตัดจอมออกนะครับให้เขาแตกใหม่เนื่องจากว่าต้นเขาสูงเขายืด ต้นสูงต้นยืดนะครับ หากเราเห็นแล้วไม่สวยนะครับ ตัดจอมให้ออกให้เขาแตกใหม่เขาก็จะเป็นฟอร์มหนาๆแบบนี้ ถ้ายิ่งได้เปลี่ยนกระถาง up size กระถางเป็นกระถางที่ใหญ่ขึ้นเขาก็จะ มีความหนามากกว่านี้โตเร็วมากกว่านี้เนื่องจากสารอาหารเยอะ ปาดเมืองขอนกระถางที่สองกระถางนี้พ่อค้าไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับปาดเมืองขอนกระถางที่สองให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ เทพสายรุ้งฟอร์มสองต้นในกระถางเทพสายรุ้ง กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาเจ็ดสิบบาทครับ เทพสายรุ้งให้ไปที่ราคาเจ็ดสิบบาทครับ บัวกันหา สายลุ้น สองต้นกับ สองหน่อ แต่ก็สวยแล้วนะครับ บัวกันหากระถางนี้ ให้ดูหน้าไม้ให้ดูฟอร์มของเขา บัวกันหากระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา เจ็ดสิบบาทครับบัวกันหากระถางนี้ให้ไปที่ราคาเจ็ดสิบบาทครับบัวกันหาสายลุ้น คุ้งวิมานฟอร์มสวยๆกัดสีสวยๆนะครับฟอร์มสวยๆกัดสีสวยๆให้ดูหน้าไม้ คุ้งวิมานกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับคุ้งวิมานมีมาหนึ่งกระถางนะครับให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ รักเอยครับรักเอยเมื่อตอนยังไม่ค่อยมีแดดก็ จะกัดออกสีขาวแล้วก็เขียวๆทึนๆนี้แล้วก็ ถ้าแดดเยอะๆก็จะเป็นสีเหลืองนะครับหลอดใหม่ก็กัดเหลืองมาแล้ว รักเอยกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาเจ็ดสิบบาทครับรักเอยให้ไปที่ราคาเจ็ดสิบบาทครับ หลวงราชเสน่หาฟอร์มสวยๆสองต้นในกระถางหลวงราชเสน่หากระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับหลวงราชเสน่หาให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ เพชรมณฑลฟอร์มสวยๆครับสองต้นในกระถาง ให้ดูหน้าไม้ ฟอร์มสองต้นในกระถางเพชรมณฑลกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา เก้าสิบบาทครับเพชรมณฑลให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ พายจันทร์ครับพายจันทร์ลุ้นนะครับแต่หนองเขาสวยกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หกสิบบาทครับพายจันทร์ลุ้นให้ไปที่ราคาหกสิบบาทครับ เทพดาราต้นใหญ่ๆกัดสีสวยๆมีสองต้นในกระถาง กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา เก้าสิบบาทครับกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับเทพดารา ขุนขจรเดชฟอร์มสองต้นในกระถาง ขุนขจรเดชกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับขุนขจรเดชกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ ขุนขจรเดชกระถางที่สองครับฟอร์มสวยๆนะครับ ขุนขจรเดชกระถางที่สองกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับขุนขจรเดชกระถางที่สองให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ หกหลงขาวครับเริ่มเหลือน้อยนะครับเหลือไม่กี่กระถางก็ สองสามคลิปลงให้อีกทีหนึ่งนะครับ หกหลงขาวกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับหกหลงขาว ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับเหลือน้อยแล้วนะครับ นาคินเทวราชนะครับ เริ่มกัดสีแดงมาแล้วฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางที่หนึ่ง กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับนาคินเทวราชกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ นาคินเทวราชกระถางที่สองครับ ฟอร์มสามต้นในกระถางกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับสามต้นในกระถาง ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับ นาคินเทวราชกระถางที่สามครับไหนๆก็ผ่านมาดงของนาคินแล้วนะครับ กระถางนี้กระถางที่สามพ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับกระถางที่สามนาคินเทวราชให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ ดาบขุนแผน ดาบขุนแผนฟอร์มหนึ่งต้นกับหนึ่งหน่อนะครับในกระถาง หนึ่งต้นหนึ่งหน่อกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับดาบขุนแผนให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ ทศกัณฐ์ ทศกัณฐ์ฟอร์มสามต้นในกระถาง กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบ บาทครับทศกัณฐ์ฟอร์มสามต้นในกระถางให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบ บาทครับ บางใหญ่กัดสีสวยๆฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางนะครับกัดสีสวยๆฟอร์มสวยๆให้ดูหน้าไม้บางใหญ่กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาแปดสิบ บาทครับบางใหญ่ให้ไปที่ราคาแปดสิบ บาทครับ เปาบุญจิ้นวันนี้มีมาแบ่งสองกระถางเปาบุญจิ้นกระถางที่หนึ่งกระถางนี้ มีสองต้นในกระถางพ่อค้าให้ไปที่ราคาแปดสิบ บาทครับเปาบุญจิ้น สองต้นในกระถางให้ไปที่ราคาแปดสิบ บาทครับหน้าไม้กัดสีมาแล้วนะครับ เปาบุญจิ้นกระถางที่สองครับ สองต้นในกระถางกระถางที่สองกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา แปดสิบ บาทเช่นกันครับเปาบุญจิ้นกระถางที่สองให้ไปที่ราคาแปดสิบ บาทครับ ไผ่เพชรฟอร์มโตๆกัดสีสวยๆนะครับ ไผ่เพชรฟอร์มโตๆสูงๆกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาแปดสิบ บาทครับ ไผ่เพชรให้ไปที่ราคาแปดสิบ บาทครับวาสนาดีนะครับฟอร์มล้นกระถางฟอร์มใหญ่มากนะครับ วาสนาดีกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับวาสนาดี สองต้นในกระถางให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ สาวนครชัยศรี ฟอร์มสามต้น ฟอร์มสองต้นในกระถางสาวนครชัยศรีกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา แปดสิบ บาทครับสาวนครชัยศรีให้ไปที่ราคาแปดสิบ บาทครับณเมืองนนท์ครับ ป้ายน้อยนะครับณเมืองนนท์ป้ายน้อยกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา ดูความป้ายเขาถ้า บังเงาไว้ก็จะเห็น ความป้ายของเขากระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา แปดสิบ บาทครับณเมืองนนท์ให้ไปที่ราคาแปดสิบ บาทครับ เทวกรรมลังรักนะครับ เทวกรรมลังรักสามต้นในกระถางกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับเทวกรรมลังรักให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับฟอร์มสามต้นในกระถางมณีมรกตครับ ด่างสวยๆนะครับมณีมรกตกระถางนี้มีสองต้นในกระถางพ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับมณีมรกตให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ ฟอร์มโตๆมณีมรกตกระถางที่สองครับ ฟอร์มสวยๆกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทเช่นกันครับมณีมรกต กระถางที่สองให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ สำหรับวันนี้พ่อค้าก็ได้นำเสนอครบหนึ่งตู้เรียบร้อยแล้วช่วงนี้ก็จะ สามารถเปิดตู้ได้ทั้งวันนะครับ ไม่ต้องปิดตู้ก็ได้สำหรับช่วงนี้สำหรับไม้กระถางหกนิ้ว ที่พ่อค้านำมาจำหน่ายก็จะเป็นการปรับตัวให้ กับลูกค้านะครับ ก็จะเปิดตู้ไว้บ้างนะครับ โดยส่วนใหญ่เลย โดยส่วนใหญ่ก็จะเปิดตู้จนถึงประมาณเกือบเกือบเที่ยงหรือว่าบางทีก็ ไม่ได้ปิดตู้เลยนะครับ ช่วงนี้เพราะก็พ่อค้าก็เดินเข้าเดินออกอยู่ตลอดเวลา สำหรับวันนี้ทางอัญญา บอนสีต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ